ไลค์กดแชร์กดใจให้เวลาด้วยนะคะดูดีดูดีแค่ดี
เอ๊ะไหนใครมิราอยู่ไหน มาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแวะทานข้าวกลางวันก่อนเข้าที่พักนะคะ วันนี้จะพามาทานร้านอะไร เมนูพิเศษวันนี้กั้งทอดกระเทียมนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ จาก ห้าร้อยเก้าสิบ รับคนละครึ่งด้วยนะคะ ขนมจีบหมูหกสิบบาท นั่งไหนคะ
ไม่หนาวหรอก
หนาวอะไรไม่ได้เปิดแอร์
ไม่ใช่แอร์ข้างในไงอันนี้โซนพัดลมไง
ไม่ค่ะแอร์
เอาไงเหรอ
อันนี้ร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะคะ มิราไปไหนนะ มิรามาเร็ว
ไม่น่านั่งแล้วลองนั่งก่อนถึงเปล่า
อันนี้ชื่อร้านนาวาชายหาดใช่ไหมคะ
ถึงไหม
นาวา
เอาเก้าอี้ตัวอยู่
วันนี้มีอะไรแนะนำไหมคะ
วันนี้มีกั้งกระดานทอดกระเทียมค่ะเป็น
อ๋อ กั้งกระดาษ
แนะนำ พี่ขอพี่ขอเก้าอี้แดง อ่าเดินลงมาให้ดีกว่า
เก้าอี้เด็ก <laughs> นี่นะคะเมนูก็มีหลากหลายนะคะร้านนี้แซลมอนวาซาบินะคะ นะคะ ก็จะมีพวกเป็นขนมจีนปูก็มีนะคะ บอกร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่เลยนะคะ นะเมนูหลากหลายมาก
ขอบคุณค่ะ
ลองมาดูว่าจะสั่งอะไรกันดี
ได้นะคะ
วันนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะคะ
มีกั้งกระดานทอดกระเทียมค่ะจากห้าร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ ลูกค้าอยาก
เมนูขึ้นชื่อขนมจีนปูอ่ะอร่อยไหม
อร่อยค่ะขนมจีน
<laughs>
น้ำยาปู ห้อยจ้อ เอ่อมี
ขนมจีนน้ำยาปูนี่เป็นปูเป็นก้อนหรือว่าแบบเป็นในนั้นน้ำเลย
ไม่ได้กิน
ก้อนในน้ำนะคะ
เออ
มีเป็นเป็นก้อนด้วยใช่ไหมคะ
กินอะไรกินปลา กินปลาทอดอ่ะ
แล้วของน้องนี่มีอะไรแนะนำไหมคะ
เป็นน้องทานของทอดได้ไหมคะจะมีพวก
ได้ค่ะ
ปลาหมึกชุบแป้งทอดอะค่ะกับน้ำจิ้มบ๊วย
ปลาหมึก
ปลาหมึกชุบแป้งทอดค่ะ
มันไม่เหนียวใช่ไหม
เป็นแบบนี้ค่ะกรอบ
อ๋อก็เคยกินเราก็เคยสั่งอะแต่มันนิ่ม
ๆแล้วก็มีมัสยาลวกจิ้มมัสยา
ๆมันสยาคืออะไรอ่ะ
มัสยาจะเป็นลวกจิ้ม เป็นต้มบ๊วยอะค่ะหัวปลาแล้วก็จะมีทะเลลวกจิ้ม
<laughs> นี่ไม่
กับซีฟู้ด
ไม่กินหัวปลา
เป็นน้ำซุปหัวปลา อ่า
อืมได้ได้เดี๋ยวขอนั่งดูนานหน่อยเพราะเมนูเยอะหลากหลายดีค่ะ
ได้ค่ะ เครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะน้ำเปล่าโค้ก
ขอโค้กโค้กขวดเล็กขวดใหญ่มีขวดใหญ่ไหมคะ
มีขวดใหญ่ค่ะ
เอาขอขวดใหญ่
ขวดใหญ่น้องไม่ต้องอ่ะน้องมีน้ำของค่ะ มิลาอยากทานอะไรคะ
อยากกินปลาไหมอ่ะ
เปิดเมนูดูสิคะมิลาอยากกินอะไรมั่งคะ
อุ้ยมีแซลมอนด้วยแซลมอนดีกว่า
อาเซลม
เนาะเอาแซลมอน
มาแซลมอน
เอาไหม
มีแตงกวาของโปรดมิลาด้วยนะแซลมอนแล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นด้วย
ว้าว แซลมอน
อ่ะมิลานั่งดูไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปดูเมนูก่อนว่าอยากทานอะไรบ้างนะคะโอเคไหมคะ
อ๋ออันนี้มันมีซอสพริกด้วยอ่ะ
มีซอสพริกด้วยเหรอคะวาซาบิ อืมแล้วกินให้แม่ดูหน่อยค่ะแซลมอน อ้าว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ฟอนไม่ทันเลยทีเดียว ฟอนไม่ทันเลยทีเดียว
หนูทำเองไม่ได้ที่ไม่เป็น
ไม่เหมือนตะเกียบเบบีของหนูที่บ้านอันนี้ของผู้ใหญ่หนูยังคีบไม่เป็นลูก
ไม่ใช่เดี๋ยวไว้วันหลังไปไปเที่ยวแล้วเอาอ่ะอ่ะ
โอ้โห ป้อนไม่ทันเลย อ๋อเขาจะจิ้มกินเอง
อ่ะ
มันจะขึ้นไหมล่ะลูกมันทำยากอะค่ะ
มันนิ่มไงลูก
ต้องใช้ตะเกียบลูก <laughs> ไม่ขึ้น
อ่ะพ่อทำให้
วางเลยค่ะ
อ่ะ
อืมอันนี้อะไรเอ่ย
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ก็พ่อป้อนมันก็ดีอยู่แล้ว
ปลากระพงทอดน้ำปลามาแล้วของใครเนี่ยปลาตัวเบ้อเริ่มเลยมิลา มิลา ว้าว ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหั่นอยู่
นี่นะคะหล่นปูนะคะเป็นเนื้อปูก้อนเลยนะคะ น่าทานมากๆอาหารครบแล
เห็นปะ ลองไหมลูก
้ว ขอบคุณค่ะ นี่น่าอร่อยไหมคะ อือหือเยี่ยมเยี่ยมไหนชูนิ้วโป้งอีกรอบนึงคะ <laughs> Enjoy enjoy
เออ
มิลา request เองเลยนะคะ อันนี้อยากทาน มิลาบอกวันนี้ขอกินปลาทอดค่ะ <laughs> แปลกมาก <laughs> ร้อยวันพันปี เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ
อ่าหนูว่าคุณก้อนเกลือเนี่ยข้างบนอ่ะ
อ๋อใช่ส่วนก้านกล้วยถูกต้อง
แต่เป็นน้ำอ่ะ
โอเค เช็ดมือก่อน เช็ดมือลูกก่อน
ของโปรดมิลาแครอทจิ้มซอส
โชยุ
<laughs> กินอร่อยเลยกินอยู่ นี่ค่ะ นั่งกินแครอทหั่นฝอยจิ้มโชยุคนเดียว <laughs> อร่อยมาก ไป ไป ไอ้พ่อ อ่ะกราบพ่อด้วยกราบที่ตักพ่อด้วย กราบที่ตักพ่อด้วย
ขอบคุณนะคะ
อืมวันพ่ออาบอกรักพ่อหน่อย
อืมพ่อก็รักหนูที่สุดเลยค่ะ
จุบด้วยจุบด้วย
มีหมาน้อย
ไปเลย ร้องทำไม
เผ็ด
ลูกเอาดอกไม้ไหว้ร้องไห้ <laughs> ซึ้ง หรือตาแดง
ฉุนวาซาบิ
เหรอ สตอ รู้สึกเป็นไงบ้าง
ฉุนวาซาบิค่ะ
แล้วแล้ว
ไม่
ดูลูก ขนมอยู่ขนมไหนคะที่พี่เขาให้มาโอมัชเมลโล่เหรอคะ
สีชมพูด้วย
มีช็อกโกแลตด้วยพี่ให้ขนม มาทานสามชิ้นเลยใช่ไหมคะตะกี้น่ารักมาก
ใจดีจัง
แล้ววันนี้ร้านนี้นะคะ มีข้าวเหนียวเปียกลำไยให้ชิมฟรีด้วยนะนี่เลยขอ พี่เขาถ้วยเล็กมาลองชิมดู เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยชอบทานเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็อร่อยดีค่ะ อาหารทุกอย่างถือว่าโอเคนะคะ ราคาก็ตามมาตรฐาน ใช้ได้ค่ะ ก็แนะนำให้มานะคะ ร้านสะอาด
เงียบดีเนาะอืม
อืม
เงียบสงบแล้วก็สะอาด
สะอาดห้องน้ำก็สะอาดใช้ได้ แล้วก็มีแบบว่า ขนมวันนี้ให้ทานฟรีด้วย น่ารัก เออ ปุ่มเรียกพนักงานด้วย กดพี่เขาก็มา น่ารัก รับสแกนคนละครึ่ง ก็เที่ยวด้วยกันด้วยนะพ่อ ร้านนี้รับเที่ยวด้วยกันด้วย โอเค มิลาคะวันนี้อาหารอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ มิลาตอบคุณแม่ก่อน อร่อยไหมคะ อร่อย
โหลย
โอ้ โอเคนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปเข้าที่พักกันต่อ มิลาอย่าลืมอะไร เต็มปาก
สวัสดีวันนี้มิลาจะขอตัวลาไปก่อนนะคะกดตับตับเพรับตดตาเด่นให้มิลาด้วยนะคะนินนินจินบายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาปลูกต้นใหม่นะคะ